สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ เสียงเจ้าแจ้จากคแมอีสานใต้คนอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ให้ดูมะกอค่ะ ได้มะกอมาลูกหนึ่งนะคะ ลูกแค่นี้ค่ะ กว่าจะมาถึงมือคนไทยใน Sweden ได้กินนะคะ เนี่ยราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลูกแค่นี้ค่ะสามร้อยห้าสิบบาทตำได้สองรอบนะคะ ถ้ากินเยอะๆเหมือน เรากินก็รอบเดียวค่ะแต่ว่าต้อง กินทีละน้อยค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทโอ้แม่เจ้า อืม ทำไงได้เนาะอยากกินก็ต้องซื้อกิน บรรยากาศฟ้าหลังฝนค่ะ ก็ครึมอึมครึมนะคะ ถ่ายอยู่ในบ้านค่ะไม่ออกไปเพิ่งเลิกงานค่ะ จะตำส้มตำกินค่ะ ใส่ปลาร้านัวๆเดี๋ยวขอไป เวลาไปสับมะกอตำกินแซ่บๆก่อนนะคะหิวจัดแล้วค่ะ เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะส้มตำ ถึงเวลา โซยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส้มตำคนไกลบ้านนะคะ คิดถึงแล้วก็ ขอให้ได้กลับบ้านเถอะเดือนแรกที่จะกลับย้ายไปอยู่เมืองไทยจะกินแต่ส้มตำส้มตำเลย คืออยู่นี่แพงมากค่ะมะกอแพง เนี่ยถ้า ถ้าตำจริงๆลูกหนึ่งก็ไม่อิ่มนะคะพอดีต้องแบ่งไว้ นิดหนึ่งแบ่งเส้นมะกอที่สับไว้นิดหนึ่งเพราะว่าจะไว้ตำผสมกับแครอทนะคะ มากินส้มตำด้วยกันนะคะส้มตำคนไกลบ้านค่ะ แหนมนะคะ เพื่อนทำมาฝาก น้องแอดมินคนสวยจากโคราชค่ะ ทำมาฝาก คือว่ารสชาติอร่อยมากแหนมเขา กินมานานเมแล้วตั้งแต่น้องเริ่มทำ
อาหารเช้านะคะ ปกติแล้วจะเป็นคนที่เกลียดผักมาก เกลียดการกินผักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเพื่อสุขภาพก็เลยต้องหัน มาหัดกินผักเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะคะแก่แล้วก็ต้องกินผัก สลัดผักค่ะ เพื่อไม่ให้รสชาติจืดชืดก็เอาน้ำจิ้มสุกี้ใส่ ผสมไปเป็น เป็นซอสแทนแบบแทนสลัดเดรสซิ่งนะคะ สีสันน่ากินมาก
กุ้งแช่น้ำปลานะคะ เห็นแบบนี้คิดถึงหน้าร้อนเลยค่ะ รอแค่ใบสะระแหน่ออกเท่านั้นเอง หน้าร้อนก็จะได้กินกุ้งแช่น้ำปลาประจำเลยนะคะ อาหารโปรดที่สุดเลยค่ะจานนี้ คลิปเก่าเอามาเล่าใหม่นะคะขนมหวานก็ขาดไม่ได้นะคะ ทั้งขนมเค้กขนมหวานนี่ก็เป็นเค้กรสส้มกับขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไส้ไข่เค็มนะคะ สั่งพี่คนไทยทำค่ะ เขาทำขาย ตามด้วยเค้กนะคะ เค้กของโปรด แจ๋วให้คุณผู้ชายซื้อมาให้ค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ขนมหวานของหวานทั้งหลาย ยิ่งเค้กเนี่ยนะคะ ยิ่งของโปรดมากเลยแต่ที่ Sweden ก็หาซื้อไม่ได้สักทีนะคะ ที่เค้กอร่อยๆค่ะ นานๆจะมีเค้กรสชาติดีๆให้กินนะคะ อร่อยมากค่ะ คลิปเก่านะคะ สตรอเบอรี่ที่ไปเก็บมาค่ะ ไปซื้อเขาแล้วก็เก็บกันเองนะคะ คิดถึงหน้าร้อนค่ะ ใกล้หน้าร้อนแล้วก็จะได้ไปเก็บสตรอเบอรี่แล้วนะคะถ้าไปเก็บวันไหนก็จะทำคลิปมาให้ชมกันนะคะ สตรอเบอรี่ลูกแดงๆหวานๆค่ะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีแค่นี้นะคะ จากคำแม่ไกลบ้านค่ะ